ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม ก็เป็นวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเจ้า Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตรนะครับ ไปดูกันซิว่า เราจะมีวิธีการ ถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะก็ต้องมาดู นี่ครับน้ำมันเครื่อง กันก่อนเลยนะครับว่าเราใช้ของอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับก็อันดับแรกเลยก็คือ เราจะใช้ flushing oil นะครับ เราจะ flushing oil ด้วยนะครับเนี่ย ก็ สองหมื่นกิโลนะครับเนี่ย ลากมา รอบที่แล้วก็ flush ไปนะครับ รอบนี้ลากน้ำมันเครื่องมาถึง สองหมื่น กว่ากิโลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ น้ำมันเครื่องเราก็จะใช้ของ พี ที เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วก็ใช้ของ พี ที นะครับ พี ที Max Nitron High Common Rail นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะ สามารถหาซื้อตามปั๊ม พี ที ทั่วไปได้นะครับก็เขาไม่ได้ให้โฆษณาเลยนะ ก็ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตรก็ได้ ก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับใช้น้ำมันเครื่องกันเก้าลิตรกว่าๆนะ เก้าลิตร เก้าจุดเจ็ด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก็ลองใส่ดู นี่ก็ซื้อมา ซื้อนี่มันจะเป็นเซตนะครับเนี่ยเซตแบบนี้นะเจ็ดลิตรแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกสามนะครับ หนึ่งสองสามสี่ นะนี่เจ็ด แปดเก้าสิบนะครับเหลือนิดนึงตอนนี้น่าจะเหลือนิดนึง นะ ก็ไม่แพงนะไปหาซื้อตามร้าน ปั๊ม พี ที ได้ทั่วไปส่วนน้ำมัน flushing oil นี่เราก็ใช้ของปตทนะครับ แล้วก็จะใส่ประมาณเก้าลิตรนะแกลลอนละสี่ลิตรนะครับ สองแกลลอนก็แปดนะครับเราต้องซื้อสามเลยเหลือเดี๋ยวก็เอาไว้ใช้กับคันอื่นได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องแท้จากศูนย์ Mazda กันเลยทีเดียวเชียวก็ผมไปซื้อ Mazda Big C นะครับ สุราษฎร์ นะ แล้วก็มีแหวนรองนะแหวนรองถ่าย นะเพื่อนๆดูแหวนรองถ่ายนะครับ เนี่ย part part number ใครจะไปซื้อ สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับสามารถไปหาซื้อกันได้นะ นี่จะเป็นแหวนรองนะครับ แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นยางนะครับ เป็นยางนะของ Mazda ของ Mazda จะเป็นยาง ตึงๆนิดนึง แต่ถ้าของ Revo นี่จะเป็นเอ่อ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ของ Revo รุ่นนี้นะ เดี๋ยวถ้ารีโวจะถ่ายน้ำมันเครื่องไงก็ มีโอกาสจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะวันนี้ก็มาถ่าย บี ที ห้าสิบ กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูช่าง เริ่มงานกันได้เลย นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์ช่างที่ควรมีนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะไม่แพงนะครับชุดนี้ก็พันกว่าบาทนะ ได้สั่งซื้อทาง Facebook ก็ดีครับอุปกรณ์ที่นี่มีบล็อก มีกรอกแกรกอะไรครบเลย ก็น็อตถ่ายก็จะใช้เบอร์สิบสี่นะครับใช่ไหม ไปดูใต้ท้องรถกัน
สี่
น็อตถ่ายนะครับก็ใช้เบอร์สิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ไอ้น็อตแคร้งเนี่ยกันแคร้งนะครับ กันแคร้งนี่ก็คือ จะใช้เบอร์สิบห้า นะนี่ครับโยนบล็อกมาแล้ว ระวังน้ำมันฉูดนะครับนี่ครับน้องเจ้าเรา
เออ ถังเอามายัง
เอามาแล้วครับเอาถังเลยใช่ไหมครับ
ลองดูก่อน
ครับเดี๋ยวเราก็ทำการถ่ายกันนะ นี่ครับก็ต้องมีรอนน้ำมันเก่าๆด้วยนะตัดเป็นแบบนี้นะครับ ของมาสด้านี่ต้องใช้สองรอนกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่ามันเก้าลิตรกว่านะ ตอนนี้รอนหกลิตรก็ หกสอง สิบสองนะครับ ก็เหลือๆสองแกลลอนก็ใช้ของ พี ที เหมือนเดิมนะครับ มันไม่แพงนะน้ำมัน พี ที ผมว่า ใช้มาหลายรอบแล้วถือว่าใช้งานได้ดีครับ รอบนี้ก็ลากถึงสองหมื่นกว่ากันเลยสองหมื่นห้าหกร้อยกิโลเลยนะครับเนี่ย แม่เจ้าเดี๋ยวไปดูสีน้ำมันกันนะ ว่าเราสองหมื่นกิโลเนี่ย สีน้ำมันจะดำขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็รอน้องช่างนะครับน้องช่าง เพิ่ง ลาสิกขามานะครับก็โซโล่เลยครับ ก็เรียนจบช่างยนต์มาครับทำเองครับทำเองแม่เจ้า ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวไม่รับงานนอกนะครับ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ
ไม่ครับมดกัด
มดกัดครับ <laughs> มดกัดครับมดกัด เนี่ยก็แนะนำนะไอ้พวกบล็อกเบอร์เนี่ยซื้อได้นะพันกว่าบาทไม่แพงพันกว่าบาทไหมครับ
อืม
ที่สั่งซื้อใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่
ไปหาได้นะครับตามเครื่องมือช่างเนี่ยใน Facebook เนี่ยมีมากมายครับใช้ได้ใช้งานได้ดี ไม่ไม่รูดนะครับไม่รีด นะครับรอเขาขันอยู่นะ
แนะนำถ้าไม่มีก็เป็นประแจแหวนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงก้านวัดก่อนนะครับดึงดึงไหมหรือไม่ต้องดึงก่อน
ดึงขึ้น
อย่าอย่าเพิ่งดึงก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันฉูดนะครับ อย่าเพิ่งดึงก่อนดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวมันฉูดใส่น้องช่างเอา มันจะเออ้านนะครับมันจะเลอะเทอะกันเลย เดี๋ยวให้เขาคันก่อน แหมจะถ่ายมุมไหนดี นะครับถ่ายมุมนี้แล้วกัน แต่คนถ่ายก็ลำบากซะเหลือเกิน นี่ครับเราก็ต้องมาดึงก้านเพื่อให้น้ำมันออกได้ดีนะ ก้านก็จะเป็นลวดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เปิดฝาครับ เปิดไงวะเนี่ย เราก็ไม่ใช่ช่างด้วยครับเราลูกมือช่าง นี่ครับเปิดแล้ว ทำกันเองครับ นี่ ฝาเดี๋ยวไปดูด้านใต้กันครับ นี่ครับก็ทำการถ่ายมาแล้วนะ รุนรุนไปข้างๆเลยครับรุนรุนรุนครับ
ทุลักทุเลไปไหน
เกลือครับเกลือครับเกลือกันเลยทีเดียวเชียวครับ <laughs> เนี่ยถ่ายเองก็จะเลอะๆหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเสียค่าจ้างเองนะครับ ก็โคตรดำเลยครับเนี่ย ก็ เก้าลิตรนะครับ ถ้าถ่ายมาเก้าลิตรนะครับยังอยู่ในกรองครับ ไอ้เจ้ากรองกรองน้ำมันเครื่องนะอยู่ตรงนี้นะครับ มืดๆผมเอาไฟส่องให้นะครับ
เลิกเลิกเกาหลีเลย
ตากล้องตากล้องตดแตก
อ๋อ
ตดแตกกันเลยทีเดียวเชียวนี่นะครับผมส่องไฟหน้านี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ากรองน้ำมันเครื่อง
ลึกลึกอันนี้เลย
หมดยังครับแม่เจ้าล้นกันเลยทีเดียวเชียว
เอาผ้าไม้บืนนะครับ
ได้เดี๋ยวไปเอาผ้าให้น้องเจ้าก่อนนะ ครับก็มาต่อนะครับหลังจากเราตด เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ ก็เลอะเทอะกันบ้างนะไม่เป็นไรครับเราถ่ายบนดินนะ
เปิดไอ้ฝานู่นเลย
ไปเลย
ฝาน้ำมัน
เปิดแล้ว เอา แล้วก็ปิดได้เลยครับไม่ต้องหมดก็ได้ครับเดี๋ยวต้องฝัดจิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับทำกันเองครับ ทำเองได้ครับ บายน้องเจ้าครับ
อ่าขี้คร้านก็แนะนำไปร้านดีกว่า
ไปร้านก็ได้ครับถ้าไม่อยากเลอะสามร้อยครับ บางร้านก็ห้าร้อยนะแต่ไม่รวมน้ำมัน นี่ค่าน้ำมันของพวกเราก็ปาไปพันกว่าแล้วนะครับ ค่าน้ำมันค่ากรอง เพราะมันต้องฝัดชิ่งด้วยถ้าฝัดถ้าไม่ฝัดชิ่งก็จะถูกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนนะ ครับเดี๋ยวมาดูสีน้ำมันเครื่องกันนะ นี่ครับทำเองก็จะเละเทะกันหน่อยนะไม่เป็นไร นี่ครับสีน้ำมันสองหมื่นโลนะครับนี่น้ำมันของเจ้าพีทีก็ถือว่าใช้ได้นะผมลากไปสองหมื่นโลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดำปึ๊ด เนี่ยรอบแล้วก็ฝัดชิ่งนะครับรอบนี้เดี๋ยวก็จะฝัดชิ่งนะเพราะมันสองหมื่นโลเลยเราขับกัน ขับกันไม่จะโว้ยนะครับกันนี้ขับกันร้อยกันจริงๆภาษาใต้บ้านเราเรียกร้อยนี่ เอาครับเนี่ยสีน้ำมันก็จะดำๆหน่อย นะครับใส่เองได้นะ เนี่ยต้องใช้ <laughs> ใช้ใช้ตะขอกระเกี่ยวเกี่ยวออกมาเลยครับ ว่าจะซื้อลิฟต์นะไว้บ้านสักตัวหนึ่งแต่ว่าเอองบประมาณไม่มีนะ
ใช้ลึกมันจะคล่องกว่านี้
เก้าลิตรนะครับนี่ถ่ายออกมานะ เราจะ flushing ก่อนนะครับก็เราจะไม่ถอด ไม่ถอดกรองเก่าออกมาก่อนนะ หรือใครถ้ามี ถ้าใครมีตังไงก็สามารถเอากรองซื้อตะกรองมาสองตัวนะครับใส่ไปเลยแล้วก็ flushing ก่อนแล้วก็ถอดทิ้งนะแต่ว่าเรานี่ งบประมาณจำกัดนะครับก็ต้องเอากรองเก่า flushing ไปเลย ไม่เป็นไร เปลืองครับ <laughs> ครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ flushing กันต่อได้เลย นี่ครับก็เราทำการเทเก็บไว้ในถังนะ ดูความหนืดนะความหนืด
ความหนืดไม่มีแล้วครับผม
ก็คือมันหมดอายุแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
มันก็ต้องสองสองหมื่นกิโลนะครับปกติเขาถ่ายหมื่นโลนะ
ดูความหนืดนะครับดูความหนืด
รถทั่วไป เนี่ยความหนืด
ไม่มีแล้วครับไม่ค่อยเหนียวแล้วนะครับ
เราลากสองหมื่นนะครับปกติ BT ห้าสิบ Pro จะถ่าย สองหมื่นกิโลนะครับของ บี ที ห้าสิบ BT ห้าสิบ Pro นะ สองหมื่นกิโลถ่ายครั้งหนึ่งนะตามคู่มือนะครับแต่ว่าเป็นน้ำมันของเขานะน้ำมันของบริษัทเขารู้สึกว่า ช่วงแรกๆที่ผมออกใหม่มาเนี่ย เป็นของ ครับก็ BT ห้าสิบ Pro นะถ่าย สองหมื่น โลนะครับ สองหมื่น โลถ่ายมันเครื่องครั้งหนึ่งแต่ต้องเป็นน้ำมันของครัสตอนนะ รู้สึกว่าของศูนย์เนี่ยจะเป็นครัสตอนที่ผมเคยถ่ายช่วงแรกๆที่กลับศูนย์นะครับ แต่วันนี้เป็นของ พี ที นะครับ ทำ พี ที นะก็ลาก สองหมื่น โลได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องย้ำว่าต้อง flushing นะถ้า สองหมื่น โลเนี่ยถ้าจะลากน้ำมันเครื่องขนาดนี้ต้อง flushing oil นะครับ ถ้าไม่ flush นี่ก็ อาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ เพราะน้ำมันเก่าๆมันจะไม่ออกมานะถ้าไม่ flushing oil นะครับ นี่ครับ ขันแข็งยังครับด้านใต้ ก็ทำการเช็ดมือครับแล้วก็เอา flushing oil ใส่ไปเลยครับผม <laughs> ก็นี่ครับถ้าใครจะลากสักสองหมื่นโลนะมันสามารถลากได้นะครับเนี่ยผมลากมาแล้วสดๆร้อนๆเลยเนี่ย เขาว่าเครื่องพังอะไรก็ไม่เห็นพังนะ แต่ผมขับต่างจังหวัดบ่อยนะครับแต่ว่าถ้าขับพวกรถติดในเมืองพวกเนี่ยในกรุงเทพอะไรนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ผมขับต่างจังหวัดบ่อยกันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
มันใช้กลวย
ก็เดี๋ยวเราจะมา flushing กันนะ
มันใช้กลวย
ใช่ไหมมีไหม นี่ครับ ก็ลองใช้สามรอนกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่ามันเก้าลิตรนะครับ เราจะใส่เก้าลิตร เครื่องมันใหญ่นะเนี่ยน้ำมันเครื่องโคตรเยอะเลย รุ่นนี้นะครับ
ที่จริงปักสองก็ได้หรือ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใส่เลยครับมันเป็นกรองอยู่นะครับเนี่ยเราก็ใช้กรวยนะ มันเป็นกรองด้วยมันจะ
เป่ายัง
ไม่ ครับน้ำมัน flushing ก็จะใสๆหน่อยนะ ก็ใช้ของปตทนะครับ นี่เขาก็ไม่ได้ให้ค่าโฆษณาเลยนะ ถ้าให้ก็ดีมากเลย <laughs> ใช้สองรอบแล้วครับเนี่ยสองสามรอบแล้ว ก็มันจะถูกกว่าของเชลนะครับ พูดได้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> พูดได้ไหมช่าง น่าจะได้นะเราผู้บริโภค
อะไร ดูราคา
ก็ไอของปตทจะสามร้อยนะครับของเชลจะสี่ร้อยกว่า
ไม่ต้องเอาถูกกว่า
นี่ผมไปได้มาสามร้อยถูกดี
ใครจะไปเอาแพง
ก็เลยใช้นี่ดีกว่านะ เพราะว่าถึงยังไงเราก็ flushing ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ทิ้งนะครับ ก็เอาถูกๆไป ขี้เกียจเอาแพงนะครับ
เปลือง
เปลืองด้วย <laughs> ยิ่งงบน้อยๆเนี่ยไม่ได้นะครับ เปลือง
เศรษฐกิจก็ไม่ดี
เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ครับช่วงนี้ ก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะ ไปแล้วครับหนึ่งแกลลอนนะครับ แกลลอนต่อไปครับเตรียมตัวครับ นี่ครับแกลลอนที่สองก็ไปแล้วนะครับ ใสๆนะ ที่เทียบดูกับของเชลนะก็สีเหมือนๆกันเลย ของเชลจะสีใสกว่านิดนึง แกลลอนที่สองนะครับ ก็ได้น้ำนะรถไอ้แสนกว่าโลแล้วก็ flushing กันบ้างนะ สองสองหมื่นโล flushing ทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหมื่นโลนี่ก็ ก็ก็ไม่ต้อง flush ก็ได้นะ แต่ก็ผมลากยาวเลย ลากสองหมื่นเลยเนี่ย ไม่แนะนำนะ ถ้ารถไม่ได้ล้างเครื่องยนต์ทำความสะอาดเครื่องยนต์ภายในเครื่องยนต์นะครับ ใส่ลิตรเดียวนะครับ นี่แกลลอนที่สามแล้วลิตรเดียวพอ นะครับดูข้างกล่อง จะกลุกกลักนิดนึงนะครับ ถ่ายกันเองหลายรอบแล้วครับ <laughs> แต่ว่า อาจจะกลุกกลักนิดนึงได้นะครับ นี่ก็เหลือเหลืออีกแกลลอนหนึ่งเราก็เก็บไว้ เก็บไว้คันต่อไปนะ เพราะในหัวมีรถสามคันกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับก็เช็คระดับน้ำมัน flushing นิดนึง ก็ถึงเกณฑ์มา จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้นะ
มันเลยยาก
มันใสใช่
อืม
มันจะใสมากครับ เอาเรียบร้อยปิดฝาแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องกันนะ มือเลอะแล้วน้องช่างเรา ปิดฝาก่อนครับ
อืมอืมอืม
เนี่ยฝาน้ำมันเครื่องก็จะอยู่แบบนี้นะ สำหรับใครที่ไม่เคยถ่ายเองนะ ปิดง่ายๆนะมันมีล็อกของมันนะ แกรกเดียวก็อยู่แล้ว โอเคไปสตาร์ทเครื่องกันได้เลย นี่ครับเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้นี้ต้องหันพวงมาลัยแบบนี้นะครับ เพราะว่ากรองน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งนู้นนะ มันต้องหันพวงมาลัยหน่อย เนี่ยรถแสนแปดแล้ว เดี๋ยวรอสักประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน แนะนำนะไอ้ flushing นะครับ จะทำให้เครื่องเดินเรียบ เงียบขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เดินเรียบ เงียบนะเรียบเงียบนิ่งกว่าเดิมมากเลย มันได้ล้างเขม่าน้ำมันเครื่องเก่าๆออกมานะ แนะนำนะคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแนะน้ำมันฝาจิ้งนะ หาซื้อได้ตามเอ่อ ร้าน อะไรนะขายอะไรขายน้ำมันเครื่องพวกนี้ ไปหาซื้อได้นะไม่แพงครับถ้าของปตทไม่แพง มีหลากหลายรูปแบบให้ คุณเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแบบผสมน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้หรือว่าแบบถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก ทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่แทนที่นะครับ ก็สามารถหาเลือกเลือก ใช้กันได้นะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละบุคคลได้เลย ครับนี่เราก็สตาร์ทเครื่องอยู่ ไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์เลยนะครับเดินเบาไปประมาณสักสิบนาทีนะ ห้าถึงสิบนาทีนะครับ มันอืดจริงๆครับ BT-50 Pro เนี่ยแม่เจ้า รถเจ็ดเจ็ดแปดปีแล้ว ถ้าแปดปีนี่แสน แสนแปดหมื่นกว่าโลก็ถือว่าวิ่งไม่มากนะผมว่า มองว่า ก็ใช้วิ่งไปสุราษฎร์ขนอมบ่อยครับคันนี้ นานๆทีจะได้ไป เส้นทางไกลๆนะ ก็พาครอบครัวท่องเที่ยวนะครับคันนี้ ไว้ท่องเที่ยวเลยคันนี้ครับ สามจุดสอง ลิตร ถึงแม้ว่าจะกินน้ำมันนะครับแต่ก็ขับมันดีสนุกสนานเกียร์ออโต้นะครับขับสบาย เดี๋ยวก็ รอให้ครบสิบห้านาทีก่อน ครับเนี่ยเรามาฟังเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ยังไม่ได้เวลาเลย ก็ถือว่าเดินนิ่งใช้ได้นะ ครับก็ครบระยะเวลาแล้วเราก็ทำการ ดับเครื่องกันได้เลยนะครับ อ้าวแล้วก็ทำการถ่ายครับ
แล้วไม่ไอ้นั่นแล้ว ให้ชูดเหมือนเรา
<laughs> ครับเดี๋ยวก็ทำการถ่ายนะถอดถอดเกลือกรองกันได้เลยครับลอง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 นั่งลิ้นพันกันเลยครับร้อนมากเลยอากาศช่วงนี้ มาถอดกรองกันเลย รอบนี้เราก็จะถอดกรอง ทิ้งนะครับกรองเก่าทิ้งแล้วก็ใส่กรองใหม่นะ ก็ใช้เบอร์ประมาณยี่สิบหกนะครับบล็อกยี่สิบหกนะ มันจะหลวมๆนิดนึงนะครับก็ขันอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าข้างในเป็นพลาสติกนะครับ
ยี่สิบหรือยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบหกไม่มีนะ ยี่สิบหกไม่มีนะ
เราต้องส่องไฟกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ยี่สิบหกไม่มีนะ ยี่สิบเจ็ด
เบอร์อะไรครับตกลงยัง
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอะ ยี่สิบเจ็ดนะเบอร์ยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะมีชุดช่างแบบนี้นะ ก็จะดีมาก ต้องส่องไฟกันเลยทีเดียวเชียว เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชม อย่างชัดเจนนะ ยี่สิบเจ็ดนะเบอร์ยี่สิบเจ็ด ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนขันเสร็จกันดีกว่านะ ไปดูเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่าแม่เจ้า มันถ่ายทำยากซะเหลือเกิน
มองยาก
ต้องระมัดระวังนะครับไอ้เจ้าฝาครอบกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกอะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกพลาสติกแล้วกันนะเขาจะบอกพลาสติก เอ บี เอส อะไรก็ผมไม่รู้จักนะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะขัน ใช้ประแจหลวมๆเนี่ยรูดนะครับ รูดทำให้ นั่นเสียหายได้นะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ ถ่ายน้ำมันฟลัชชิ่งกันได้เลย นะครับมาดูสีน้ำมันฟลัชชิ่งกันนะ ส่องไฟกันเลยทีเดียวเชียวมืดนะครับเนี่ย แม่เจ้าไม่ดำเท่าไหร่นะครับ ก็เราฟลัชชิ่งเป็นประจำนะ สีก็ยังใช้ได้นะ รอดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ
ว่ากัน
นี่ครับเดี๋ยวเราก็เอาแหวนมาให้ น้องช่างเขาจัดการ นะแหวนเดี๋ยวโยนนะ ปึ๊บ นี่ครับก็เละเทะนะครับ ทำเองก็จะเละๆแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีแหวนนะแหวนรอง นะ แหวนรองเป็นยางนะของ Ford กับ Mazda เนี่ยเป็นยาง ตัวนี้เป็นปีสองพันสิบสามนะครับตัวใหม่ๆไม่รู้จะเป็นแบบ ก็เรียกอลูมิเนียมแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่นี่ของผมยังใช้แบบยางอยู่ออกยังครับ นะครับแหวนยางนะ เอาแหวนเก่าใส่นะ
อะไรแหวนเก่าใส่อะไร
เอ้ยไม่ใช่
อะไร
แหวนใหม่นะครับแหวนรองน็อตถ่ายใหม่ใส่ไปของเก่าเราก็ต่อทิ้งได้เลยนะ ก็สามารถใช้ของใช้ของเก่าได้นะ
ไม่แนะนำครับ
แต่ว่าไม่แนะนำนะเพราะมันเป็นยางนะครับ
เย็น
มันจะแข็งนะ นะ ก็เปลี่ยนไปครับตวงสามสิบกว่าบาทเอง ซื้อศูนย์นะครับ ก็แนะนำไม่ใช่ของศูนย์นะครับ ของข้างนอกนี่ผมเคยไปหาซื้อแล้วไม่มีนะรุ่นนี้แม่เจ้า
นายบอกแหวนทองแดงเขาบอกว่าใส่กันได้ปะ
ก็บอกว่าเป็นแหวนทองแดงทั้งหมดนะ ว่าใส่กันได้เราไม่กล้าใส่นะครับเราก็ไปซื้อของศูนย์ดีกว่าแพงสักหน่อยแต่ว่า เพื่อความมั่นใจนะ นี่นี่ครับว่าทำไมไหลช้านะลืมเปิดฝาด้านบนนะครับแม่เจ้า ควันขึ้นกันเลย ครับนี่เราก็ถอดไส้กรอกน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะนี่หน้าตาก็อยู่แบบนี้นะครับ มันจะมีแหวนรองด้วยนะ แหวนรองนะครับ <laughs> ถ่ายน้ำมันเครื่องกันเองนี่โคตร <laughs> โคตรเละเทะกันเลยนะครับก็ต้องหัดทำกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อกัน อี พี สองนะครับ อี พี นี้มันก็ยาวเกินไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี ที่สองครับ สวัสดีครับผม